วิทยาศาสตร์ไม่มีพรมแดนไม่มีขอบเขตอยากรู้ไม่มีสิ้นสุด แต่พุทธศาสนาสนใจเรื่องอะไรเรื่องใบไม้ในกำมือ ในเรื่องของทุกข์และการดับทุกข์เห็นไหมว่าพุทธศาสนาแคบกว่า ฉะนั้นเรียนวิทยาศาสตร์เรียนไปไงก็ไม่มีวันจบ แต่เรียนพุทธศาสนาจบได้ จบที่ไหนจบที่สามารถดับทุกข์ให้กับตนเองได้ ในเรื่องที่ว่าเป็นธรรมชาติและกฎของธรรมชาติ ในคำสอนของพระองค์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น มีกี่เรื่องซึ่งเป็น กฎธรรมชาติ law of nature ก็จะพบว่าถ้าเราเข้ามาศึกษากันจริงๆเนี่ยในพระพุทธศาสนาขอฟันธงเลยว่า ใน เนื้อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มี law of nature หรือกฎธรรมชาติอยู่เพียงแค่สี่กฎ สี่กฎเท่านั้น กฎธรรมชาติที่พระองค์ว่าไว้สี่กฎมีกฎอะไรบ้างเรามาดูกัน กฎที่หนึ่ง กฎธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลง เพราะมันเปลี่ยนแปลง แต่มันไม่ตอบสนองความอยากของเรา มันไม่ตามใจเราเราจะทุกข์ไหม ทุกข์ และสุดท้ายเมื่อมันเปลี่ยนแปลงมันไม่คงที่ มันหาอะไรที่เป็นสาระเป็นตัวเป็นตนเป็นที่ฝากผีฝากไข้แก่เราได้มีไหม ไม่มี นั่นคือกฎอะไรครับกฎพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาเคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมกฎนี้ กฎนี้แหละเป็นอาวุธสำคัญที่สุดเป็นอาวุธที่มี ประสิทธิภาพทำลายล้างกิเลสได้อย่างชะงัดที่สุด คือกฎพระไตรลักษณ์ กฎธรรมชาติประการที่สอง กฎธรรมชาติของการกระทำและผลของการกระทำกฎแห่งกรรม กฎธรรมชาติของการกระทำและผลของการกระทำ เราถูกสั่งสอนมาตลอดว่าให้เชื่อนะว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แต่บางคนเขาไม่ได้เห็นคิดเหมือนเรา ใช่ไหมเขาบอกว่าการฆ่าฟันศัตรูของศาสนาเขาเป็นความดีเห็นไหม ฉะนั้นแค่มาตรฐานความดีความชั่วแตกต่างกันละ เขาไม่ได้คิดเหมือนเรานะดีชั่วของเขาของเรากับดีชั่วของเขาคนละกรอบคนละเฟรม คนละคนละแนวคิดกันเลย ฉะนั้นดีชั่ว มันคืออะไรกฎธรรมชาติประการที่สาม กฎธรรมชาติ ของความเป็นเหตุเป็นผล คุณสังเกตอย่างหนึ่งไหมว่ามนุษย์เราเนี่ยตอบสนองต่อเหตุผล ถ้าใครมาอธิบายเราด้วยเหตุผลที่ฟังแล้วมันลงใจได้ฟังแล้วเข้าใจยอมรับได้เราก็จะเกิดการเปิดใจ เข้าใจและลงใจถูกต้องไหมแต่ถ้าไม่มีเหตุมีผลเราก็ต่อต้านเราก็คัดค้านเรากอดอกแล้วทำหน้าอย่างเงี้ย กฎธรรมชาติของเหตุและผล พระพุทธเจ้าเองก็ตรัสรู้ในความเป็นเหตุเป็นผล ในความเป็นเหตุเป็นผลของทุกข์ พระองค์ค้นพบว่าทุกข์เป็นสิ่งที่มีเหตุมีผล นั่นก็คืออะไร อริยสัจสี่ นะทุกข์ นะความทนได้ยาก เหตุของทุกข์คืออะไร เหตุของทุกข์ก็คือตัณหาความทะยานอยากเป็นสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วทุกข์จะดับอย่างสิ้นเชิงได้อย่างไรดับอย่างสิ้นเชิงเป็นผลเขาเรียกว่านิโรธแล้วเหตุล่ะการปฏิบัติในทางสายกลางที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์แปดถูกต้องไหมนะครับอริยมรรคมีองค์แปด ท่านทั้งหลายครับนี่คือกฎว่าด้วยความเป็นเหตุเป็นผล และกฎสุดท้ายครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอิงอาศัยกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองโดยโดดเดี่ยว มันมีเหตุปัจจัยให้มันเกิดมันจึงเกิด มันมีเหตุปัจจัยให้มันดับมันจึงดับ ผลไม่ใช่มาจากเหตุอย่างเดียว แต่มาจากเหตุและปัจจัยอีกมากมายก่ายกองเชื่อมโยงถึงกัน นั่นก็คือกฎธรรมชาติว่าด้วยความเป็นเหตุเป็นปัจจัย ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันที่เรียกว่าปัจจัยการหรือถ้ามองในแง่ทุกข์ก็คือเรื่องของปฏิจจสมุปบาทท่านทั้งหลายครับ ตกลงแล้วกฎธรรมชาติทั้งหมดที่เราจะมาศึกษากันที่นี่สี่กฎ กฎธรรมชาติของการกระทำอ่ากฎธรรมชาติของความเปลี่ยนแปลงก่อน อ่ากฎธรรมชาติของการกระทำกฎธรรมชาติของความเป็นเหตุเป็นผลและกฎธรรมชาติของความเป็นปัจจัยโยงใยถึงกันสี่กฎซึ่งเป็นอาวุธที่พระพุทธองค์ทรงมอบให้แก่เราเอาไปใช้ปราบปรามความเห็นผิด นะครับซึ่งความเห็นผิดเหล่านั้นอยู่ที่ไหนอยู่ที่ของที่เรารักและของที่เราชังของที่เรามีอุปทานความยึดถือยึดว่าดียึดว่าเลวยึดว่าชอบยึดว่าชังของเหล่านั้นแหละคือผลึกของความเห็นผิดของเรามันตกตะกอนอยู่ที่นั่น